สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิว ผานพรวนดินต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ลองดูกันซิว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะใช้ได้ดีหรือเปล่าขนาดไหนนะครับ ติดตามชมครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่รถนะครับ ซึ่งประกอบเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูประกอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วราคาเป็นไง
คัน คันนี้อยู่ไม่เกินสามหมื่นครับ อืม ซื้อ จานจักรนี่ซื้อมาแปดร้อยห้าสิบ ลูกปืนตุ๊กตาตัวนี้ซื้อมาพันหก ส่วนบ้องผานซอยนี่ห้าร้อย แล้วส่วนจานกลมตัวนี้ก็แปดร้อยถูกหน่อย แล้วก็บ้องผานซอย ส่วนเหล็กนี่ ซื้อมาไม่อ่าไม่เกินห้าพัน
อืม
พวกน็อตนึกนี่ก็หลักร้อย อืม
เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบผานพรวนดินกันนะครับ ไปครับเราจะลองดูนะครับ ครับทุกคนจากการทดลองใช้ผานที่ทำใช้เองนะครับ ใช้งานได้ดีมากเลยครับ ครับถ้ามีอะไรใหม่ที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ จะนำมาเสนอใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ